สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ จะมาแนะนำและมาพามาชมวิธีซ่อมปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำตัวนี้มีอาการ เวลาเสียบปลั๊กแล้ว มันอืด ไม่ไม่หมุนมันจะดังอืดเฉยๆครับท่านผู้ชมแต่ไม่หมุน เพราะว่า ตัวนี้ คาปามันเสียครับท่านผู้ชมตัวช่วยสตาร์ท มันเสียอย่างอื่นทุกอย่างใช้ได้ตามปกติครับ ตัวนี้มันเสีย ตัวนี้เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วนี่ครับ นี่เลย ตัวนี้เลย นี่คือตัวใหม่ ใส่เข้าไปแล้วครับท่านผู้ชม มันอยู่ในกล่องนี้นะแบบนี้นะครับ นี่ มันจะอยู่ในกล่องนี้ เราจะถอดน็อตตัวนี้ แล้วเปิดฝาขึ้นมามันก็จะเห็นเลย นี่ครับ บางตัวนั้นมันใช้งานหนักมากตัวนี้ตัวนี้มันจะละลายละลายเป็นของเหลวเลยครับ ตัวเนี้ย แล้วก็จะเสีย ใช้งานไม่ได้เพราะว่าตัวนี้ มันจะช่วยสตาร์ทปั๊มน้ำก็จะไม่หมุน เวลาเปิดก็จะอืดจะไม่ติดนะครับมันจะไม่ติดนะครับมันจะอืดเฉยๆครับไม่หมุนครับนั่นแหละคืออาการของตัวนี้เสียเราก็สามารถ เปลี่ยนตัวนี้หรือว่า ถอดน็อตตัวนี้ออกมาแล้วก็ตัดสายไฟแต่ก่อนทำอย่าลืมถอดปลั๊กไฟก่อนนะครับ นี่นี่มันเป็นปลั๊กไฟ เป็นปลั๊กไฟนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมถอดปลั๊กไฟก่อนแล้วก็ตัด ตอนนี้ร้านตามร้านขายมอเตอร์ทั่วไปจะมีขายอยู่นะครับ ตัวนี้เลย ทางที่ดีเราถอดตัวนี้แล้วตัดสายไฟ เราไปซื้อที่ร้านขายมอเตอร์หรือร้านซ่อมมอเตอร์ ร้านซ่อมปั๊มน้ำเขาจะมีขายให้เราอย่างแน่นอนครับ แค่นี้ก็สามารถช่วยได้ครับปั๊มทำงานตามปกติ นี่ครับแค่นี้ก็สำเร็จเสร็จงานครับก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ปิดฝาเลย นี่ แล้วก็นี่เลย ขันเข้าไป แค่นี้เอง ก็เสร็จส่งลูกค้า นี่คือของเก่าเอาไปให้ลูกค้าดู ก็ราคาก็ไม่น่าแพงครับตัวหนึ่งก็ประมาณ อันนี้ตอนนี้ช่างเล็กไปซื้อมาประมาณ มันบอกประมาณไม่ได้ครับเพราะว่าช่างเล็กสั่งมาทีเป็นโหลเลยเป็นเป็นสิบตัวเลยครับนี่ครับแต่ว่าไม่ไม่แพงนะครับ ไม่แพงหรอกครับท่านผู้ชมตัวนี้อยู่ที่ร้อยสามสิบหรือว่าเก้าสิบบาทประมาณนี้ นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปั๊มน้ำ อืด ติดแต่ไม่หมุน ก็สำเร็จเสร็จงานรุ่งเรืองได้ดีครับส่งลูกค้าครับตอนนี้เราก็ลองเรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานได้ดีครับลองลองหมุนดู